สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดภูเขาทองแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจมาทำบุญ เอ่อ เพื่อจะปฏิบูรณปฏิสังขรณ์ วัดภูเขาทองนะคะ แล้วถ้ามาวันนี้ก็จะได้ที่ระลึกเป็นโมเสกเก่า โมเสกรุ่นเก่าที่ เอ่อ เลาะออกมาจากองค์ภูเขาทอง ก่อนที่จะมาบูรณะใหม่อะนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ แล้วก็ในโมเสกเนี่ยจะมี จะมีเหมือนกับว่า เป็นภาพ ภาพละ ภาพภูเขาทองเนี่ยอยู่ใน อยู่ในโมเสกเล็กๆนั่นด้วย มาถึงเนี่ยเราต้องมาที่นี่เลยนะคะ ที่ข้างหลังนี่ที่เห็นนะคะ มาที่นี่ ชื่อว่า เดินไปดูใกล้ๆนะคะ เอ่อ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี นะคะ มาถึงก็เข้าไปที่นี่เลย เดินเข้าไปที่นี่
ทำบุญเพื่อ เอ่อ ปฏิสังขรณ์วัดสระเกศนะคะ วันนี้ จะได้รับ โมเสกที่ระลึกนะคะ ที่มีรูป เอ่อ ภูเขาทองสลักอยู่นะคะ ตอนแรกเขาบอกว่า เอ่อ มีของที่ระลึกอันเนี้ยแจกเมื่อวานกับวันนี้แค่สองวัน แต่เมื่อกี้นี้ได้เข้าไปถามอะว่าเขาบอกว่าน่าจะยังมีเหลืออีกถึงวันที่สามสิบ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาทำบุญก็ เอ่อ มาได้ที่วัดสระเกศเนี่ย ทำกี่บาทก็ได้ แต่ถ้าอยากได้โมเสสเป็นที่ระลึกก็คือ ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ยังไงลองถามกันมาดูก่อนว่ายังมีเหลืออีกหรือเปล่า เมื่อกี้ที่ถามคือเขาบอกว่ายังเหลืออีกเยอะ นะคะ ลองดู